สวัสดีชาว Slam Dunk ทุกคนด้วยนะครับ ผมไก่ย่างนะครับ วันนี้มีกล่องใหม่เข้ามาก็คือ เปิดเอาจินนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลย เข้ามาตอนนี้ ผมจะมาซื้อ กล่องนี้นะครับ ไหนล่ะ ก็คือมันจะใช้ทั้งหมด 700 เพชรนะครับ มันซื้อได้10ชิ้น ผมมีอยู่ 1,000 เนี่ย ไหนวะ อ๋อนี่ไง ถุงมือชูดไคนันเนี่ยนะครับ มีโอกาสได้จิน แล้วก็บัตรฝึกจิน2ศักยภาพ50บัตรฝึกซ้อม skill 5บัตรอัพเรตติ้ง3เครื่องดื่มนักกีฬา25ก็คือจะซื้อได้แค่10ชิ้น ผมจะซื้อเลย ไม่อยากทำคลิปนาน700เพชร ไปเลยครับ ซื้อ ใช้ทันทีดีไหมยังเดี๋ยวไปใช้ผมเคยกดแบบนี้แล้วมันไม่ได้ผม ต้องพึ่งไสยศาสตร์ ไม่ใช่ไสยศาสตร์ดิทิก นี่เลย10ชิ้นมันน่าจะใช้ทีเดียวทั้งหมดนะไม่น่าจะแบบกดทีละอันได้ ก็คือเฮ้ยใช้ทีละอันดีกว่าลุ้น ให้คลิปมันยาวนิดนึง คลิป1นาทีมันสั้นไป ใช้ไปก่อน1อัน ไป โอ้เครื่องดื่มนักกีฬา อันแรก เกลือ ต่อไป ยังไม่รวดเดียวเฮ้ย นี่ก่อนไป โอเคนักกีฬามาอีกแล้วไอ้เหี้ย700เพชรกูจะได้อะไรไหมเนี่ยไอ้สัตว์ ไปต่อ เฮ้ยลงมา ไป โอ้โหผ่านไป3วันแล้วนะครับ ไม่ได้ อันที่4ไป ก็ยังเกลือเหมือนเดิม เข้าไปอันที่5ไป โอ้โห ผ่านไป5อันแล้วยัง ไม่ออกนะครับจิน ดวงกูมาไหม ยัง ไป ต้องกดตรงไหนวะกดขอบดิ บัตรฝึก skill ต่อไป กดเลย โอ้โห8อันผ่านไปครับ2อันสุดท้าย2อันสุดท้ายแล้วไป กดทีเดียวมาเลย50โอเคจบ ไอ้เหี้ยไม่ได้ แย่ เดี๋ยวผมจะมาเปิดนี้ดีไหม ทำเปิดนี้เลยดีไหม เปิดนี่เลยไหมเพื่อนๆ อันนี้จะได้ลักษณะจำกัดเหรอ ถุงโชคอันนี้ผมซื้อไว้26อัน เดี๋ยวค่อยมาเปิดคลิปหน้าดีกว่า ขี้เกียจทำคลิปนาน ทำคลิปนานไปก็ไม่มีคนดู กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะ ขอบคุณมากเดี๋ยวมาเจอคลิปหน้าเดี๋ยวมาเปิดคลิปเดี๋ยวมาเปิดกล่องนี้ให้ดู26กล่อง เห็นผมบอกว่ามี โอกาสได้เลือกเซนโดป่าวะ ก็มันมีรูปเซนโด ช่างมันค่อยมาเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้แค่นี้แหละ เจอกัน บาย